เปิดประสบการณ์ พามาญาล่องเรือทะเลสาบสงขลาและชมบัวทะเลน้อย ครั้งแรกจะรอดไหมนะ ทริปนี้เราสามคนตื่นกันตั้งแต่ตีห้าเลยค่ะ เพราะว่าเรือจะต้องออกประมาณห้าโมงสี่สิบห้าถึงหกโมงนะคะ เพื่อจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ลานยอทะเลสาบสงขลานะคะ ทุกคนทำเวลาได้ดีมากๆเลย เรือออกประมาณห้าโมงสี่สิบห้ามาถึงลานยอก็รอพระอาทิตย์ขึ้นเลยค่ะทุกคน สวยมากๆ อยากให้มาเห็นกับตาเลย ตอนลงเรือแรกๆมายามีสั่นนิดหน่อยนะคะ คงจะเป็นเพราะกลัวความสูง แต่พอมีเรือเสียงดัง คิดว่ามายาต้องเห่าและไม่ชอบแน่ๆ แต่มายากลับนิ่งเฉยนะคะทุกคน แล้วเวลาเรือขับไปเรื่อยๆเนี่ยบรรยากาศมันดีมากๆเลยร่มรื่นเงียบสงบนะคะ แล้วก็เอ่อความธรรมชาติกลิ่นอายนะคะทุกคน มายาชอบมากๆเลยค่ะ สูดอากาศบริสุทธิ์ เขาชอบมากเลยทุกคนเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะคะ ลูกสาวทำได้ดีมากค่ะครั้งนี้